สุดปังมากค่ะน้องแองเจิ้ลทายาทพันล้านกับชุดว่ายน้ำน่ารักแพงมากค่ะ ยังคงอยู่ในช่วงพักผ่อนหย่อนใจค่ะสำหรับแอน จักรพงศ์ที่ได้พาครอบครัวประกอบไปด้วยแม่อ้ำคุณแม่หรือยายย่าของลูกๆที่แอนดรูและน้องแองเจิ้ลไปเที่ยวทะเลสุดหรูที่หัวหินมีลูกสาวทั้งคนไม่พลาดที่จะพาลูกสาวแต่งตัวน่ารักค่ะ อย่างไปทะเลครั้งนี้ค่ะก็ได้เอาบิกินี่ของน้องแองเจิ้ลไปเยอะมากโดยแม่อำเผยว่าชุดบิกินี่สีชมพูที่น้องแองเจิ้ลใส่นี้สั่งมาจากฝรั่งเศสคอลเลกชันใหม่ล่าสุดชุดละแสนค่ะและครั้งนี้ก็คือครั้งแรกที่ใส่ก็ต้องใส่ให้คุ้มพร้อมทั้งติดตลกว่าบิกินี่สีชมพูของลูกสาวเธอชุดละแสนแสนสาหัสค่ะ